เกิดอะไรขึ้น Luckin Coffee แจ็คผู้ล้มแชมป์สตาร์บัคในจีน Luckin Coffee ก่อตั้งขึ้นในปี 2017 โดย Jenny Qian Zhiya และได้รับสนับสนุนจาก Charles Lu ผู้อยู่เบื้องหลังกลยุทธ์ธุรกิจที่เน้นความสะดวกสบายและการเข้าถึงผู้บริโภคชาวจีน โดยผ่านเทคโนโลยี Luckin Coffee เริ่มต้นด้วยการขายกาแฟ ราคาประหยัดผ่านแอปพลิเคชัน พร้อมบริการส่งถึงที่ ซึ่งช่วยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองที่เร่งรีบในจีน การขยายตัวของ Luckin Coffee เป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยปัจจุบันมีมากกว่า 10,000 สาขา แซงหน้า Starbucks ซึ่งเคยเป็นเจ้าของตลาดด้วยจำนวนสาขาราว 6,000 สาขาในจีน ชัยชนะของ Luckin Coffee เกิดจากความเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคชาวจีนอย่างลึกซึ้ง โดยใช้กลยุทธ์ราคาและโปรโมชั่น เช่น ซื้อ 1 แถม 1 ดึงดูดลูกค้ารายใหม่อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังชูจุดขายด้วยเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงทุกขั้นตอน ตั้งแต่การสั่งซื้อไปจนถึงการจ่ายเงิน ทำให้การใช้บริการง่ายและรวดเร็ว สตาร์บัคสูญเสียตำแหน่งผู้นำในตลาดจีน ส่วนหนึ่งเพราะยึดติดกับรูปแบบร้านที่เน้นการนั่งดื่มในร้าน ซึ่งไม่ตอบโจทย์คนจีนที่เน้นความสะดวกสบายแบบราคาประหยัด Luckin Coffee ชนะคนรุ่นใหม่ที่ทำให้ความสำคัญและความคุ้มค่าและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย บทเรียนจาก Luckin Coffee คืออย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ เพราะโลกธุรกิจเปลี่ยนแปลงเร็วเกินกว่าที่จะประมาทได้ ความสำเร็จของ Luckin Coffee ไม่ใช่เพียงการขยายสาขา แต่คือการนำเสนอบริการที่เข้าใจผู้บริโภค จนกลายเป็นแบรนด์ที่ตอบสนองความต้องการของคนยุคใหม่ในจีนได้อย่างแท้จริง
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วยสวรรณาจาระเน่เคลาเจนวอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ